สวัสดีครับ ผมวงศกรแสงนินนะครับ วันนี้เนี่ยจะมาไขข้อสงสัยนะครับ เกี่ยวกับระบบต่อมน้ำเหลืองนะครับ ซึ่งระบบต่อมน้ำเหลืองเนี่ยถือเป็นหนึ่งในระบบอวัยวะของร่างกายที่สำคัญที่สุดนะครับ ที่ช่วยในการสร้างระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยเข้ามากำจัดสิ่งแปลกปลอมนะครับกำจัดเซลล์มะเร็งกำจัดแบคทีเรียไวรัสต่างๆที่เข้ามาในร่างกายเนี่ยอันนี้จะต้องผ่านกระบวนการของระบบต่อมน้ำเหลืองทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับอวัยวะน้ำเหลืองกันว่ามีอะไรบ้างที่สำคัญนะครับผมหนึ่งเลยต่อมไทมัสนะครับต่อมไทมัสเนี่ยก็คือว่าเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของระบบต่อมน้ำเหลืองนะครับมีหน้าที่ในการเพาะเลี้ยงเซลล์เม็ดเลือดแดงเซลล์เม็ดเลือดขาวนะครับผมเพาะเลี้ยงให้มันเจริญเติบโตก่อนจนกระทั่งมันเจริญเติบโตเต็มที่แล้วเนี่ยต่อมไทมัสเนี่ยก็จะส่งเซลล์เม็ดเลือดขาวชนิดลิมโฟไซต์เนี่ยไปยังต่อมน้ำเหลืองต่างๆนะครับทั่วร่างกายนะครับผมก็จะมีหน้าที่ในการกำจัดสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาในร่างกายไม่ว่าจะเป็นเชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัสหรือแม้แต่กระทั่งเศษซากเซลล์ที่ตายแล้วนะครับผมคราวนี้เรามาอีกต่อมหนึ่งก็คือต่อมทอนซิลนะครับต่อมทอนซิลเนี่ยเราน่าจะคุ้นเคยคุ้นหูกันอยู่นะครับต่อมทอนซิลก็คืออวัยวะหนึ่งส่วนหนึ่งของต่อมน้ำเหลืองเช่นเดียวกันถือว่าเป็นปราการด่านแรกเลยที่คอยมีหน้าที่ในการกำจัดสิ่งแปลกปลอมไม่ว่าจะเป็นเชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัสเนี่ยที่เข้ามาทางปากกับทางจมูกลมหายใจนะครับผมนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีม้ามนะครับถือว่าเป็นอวัยวะน้ำเหลืองที่ใหญ่ที่สุดนะครับของระบบน้ำเหลืองเลยนอกจากนั้นแล้วม้ามเนี่ยยังมีหน้าที่ในการฟอกเซลล์เม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวที่ตายแล้วที่หมดอายุขัยแล้วนะครับผมก็คือกำจัดทิ้งไปม้ามเนี่ยมีหน้าที่ในการส่งเซลล์เม็ดเลือดขาวลิมโฟไซต์เนี่ยไปยังอวัยวะต่างๆได้ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะคอยไปกำจัดสิ่งแปลกปลอมต่างๆที่เข้ามาในร่างกายนะครับ คราวนี้เรามาดูกันว่าสิ่งที่ผิดปกติกับน้ำเหลืองเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าระบบน้ำเหลืองเราผิดปกติเนี่ยมันก็จะเกิดโรคต่างๆหนึ่งก็คือว่าโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะครับมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเนี่ยก็จะมีอยู่สองกลุ่มก็คือชนิดฮอกกินกับนอนฮอกกินนะครับโดยคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นมะเร็งน้ำเหลืองนอนฮอกกินโดยเซลล์เม็ดเลือดขาวชนิดลิมโฟไซต์เนี่ยจะแบ่งตัวจนไม่สามารถควบคุมได้และกลายเป็นเซลล์มะเร็งซึ่งอันนี้จะพบมากในวัยผู้ใหญ่หรือผู้ที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี นะครับสองก็คือต่อมน้ำเหลืองอักเสบต่อมน้ำเหลืองอักเสบเนี่ยก็คือเป็นภาวะบวมแดงร้อนบางครั้งก็จะมีหนองหรือมีอาการอื่นๆก็คือเป็นไข้เจ็บคอแขนขาบวมนะครับมักพบที่ต่อมน้ำเหลืองบริเวณลำคอใต้คางใต้รักแร้นะครับอาการดังกล่าวเนี่ยจะบ่งบอกถึงความผิดปกติที่เกิดขึ้นในร่างกายได้เช่นการติดเชื้อหวัดวัณโรคโรคเอดส์โรคภูมิแพ้ตัวเองเป็นต้นนะครับผมสามก็คือโรคบวมน้ำเหลืองบวมน้ำเหลืองเนี่ยเป็นภาวะที่เกิดจากการที่คั่งค้างสะสมของน้ำเหลืองในชั้นใต้ผิวหนัง อันเนื่องมาจากทางเดินของน้ำเหลืองเนี่ยบริเวณนั้นๆเนี่ยถูกอุดตันหรือถูกทำลายนะครับจากสาเหตุต่างๆ อย่างเช่นกรรมพันธุ์ การผ่าตัดภาวะติดเชื้อต่างๆนะครับผมจะสังเกตได้ง่ายว่าเมื่อเราใช้นิ้วกดในบริเวณนั้นๆเนี่ยจะเกิดรอยบุ๋มแต่สามารถยุบบวมเองได้นะครับต่อมาผิวหนังนั้นจะมีความผิดปกติ แล้วก็เกิดการสะสมของพังผืดจนมีผิวสีคล้ำมีผิวที่หนาขึ้น อันนี้ก็จะนำไปสู่การภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงได้นะครับผมสี่เลยอ่ะที่พบได้บ่อยก็คือว่าวัณโรคต่อมน้ำเหลือง ซึ่งวัณโรคต่อมน้ำเหลืองเนี่ยจะเกิดจากเชื้อแบคทีเรียที่อยู่ในร่างกายเป็นระยะเวลานาน คือการติดเชื้อเรื้อรังนั่นเองนะครับ ก็จะสามารถแพร่กระจายผ่านทางการไอ จาม หายใจ เชื้อนี้เนี่ยยังสามารถติดตามอวัยวะอื่นๆได้ด้วย เช่นต่อมน้ำลาย สมอง ลำไส้ก็ติดได้นะครับผม จะเห็นได้ว่าความผิดปกติของระบบต่อมน้ำเหลืองเนี่ยจะนำพาโรคมาต่างๆมากมายเลยนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยการดูแลตัวเองเนี่ยให้มีสุขภาพที่แข็งแรง ให้มีต่อมน้ำเหลืองที่แข็งแรงเนี่ย ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ จะช่วยป้องกันโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ อยากให้ผู้ป่วยทุกๆคนเนี่ยหรือผู้ที่รักสุขภาพเนี่ยหันมาดูแลตัวเองนะครับ หันมาให้ความสำคัญกับการดูแลต่อมน้ำเหลืองให้มากๆนะครับผม สวัสดีครับ